สวัสดีครับทุกคนผมนัทนะครับ และตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตีสามครึ่งครับผม คือผมโคตรเหนื่อยเลยเพราะว่าวันนี้ผมมานั่งทำไอ้ตัว template นี้จนเสร็จแล้วครับผมดูนี่สิครับ คือกด hyperlink นู่นนี่นั่นก็พุ่งไปหน้าไหนได้หมดเลย กดตรงนี้ก็เด้งไปอีกหน้าหนึ่งแป๊บนะนี่ ก็จะเด้งไปอีกหน้าหนึ่งกดตรงนี้ก็เด้งไปอีกหน้าหนึ่งคือผมใช้เวลาทำอยู่ สอง วันเต็มประมาณ ยี่สิบ กว่าชั่วโมงได้ครับผมว่ามันมี hyperlink เป็นพันๆ hyperlink เลยฮะ สิ่งที่ผมเรียนรู้วันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากผมนอกจากการทำ hyperlink นี้เนี่ยต้องใช้โปรแกรมหนึ่งที่ชื่อว่า พี ดี เอฟ Expert ซึ่งผมใช้ทำในคอม MacBook ผมซึ่งก็อยู่ตรงเนี้ยครับผม และคือทางนี้นะครับผมคือ คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมใช้วินัยทำล้วนๆเลยครับผมคือผมไม่สามารถหลับได้ถ้าสมมติผมยังไม่ทำอันนี้ คือพรุ่งนี้เนี่ยจริงๆผมมีเรียนแลบตอนเช้า แต่ผมยังนอนไม่หลับเพราะผมมัวมานั่งทำไอ้ตัวนี้ให้เสร็จนะผม แล้วพอทำตัวนี้เสร็จนะครับ ก็คิดว่าได้ว่า เอ้ยวันนี้เนี่ย ผมยังต้องถ่ายตัวคลิปอันนี้อยู่ทั้งๆที่มันตีสามครึ่งแล้วครับผมก็เลยขึ้นมาถ่ายให้ครับ อันนี้ก็เป็นชีวิต ดีๆ ที่ลงตัวของ creator ละกันครับผมของนักศึกษาแพทย์ที่อยากเป็น creator ถ้าใครอยากรู้ว่าไปต่อไปเรื่อยๆจะดีขึ้นหรือแย่ลงอะไรยังไง ก็ติดตาม channel นี้ได้เลยครับผม ไม่ว่าจะทาง Instagram TikTok หรือว่า YouTube แบบนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย